สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำปลาร้าปลาขาวนาสูตรใส่ข้าวคั่วสำหรับปลาร้าของเรามีสีที่สวยรสชาติดีกลิ่นหอมไม่เน่าไม่คาว สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานหลายปีเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ พอเราได้ปลาขาวนามาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขยำกับเกลือเพื่อทำความสะอาดนะคะขยำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการคั่วข้าวคั่วค่ะ เราก็จะตั้งกระทะใส่ข้าวสารเหนียวลงไปประมาณหนึ่งถ้วยแกงนะคะนำมาคั่วด้วยไฟอ่อนเพื่อให้ข้าวคั่วของเรามีสีที่เหลืองทอง พอสีเหลืองทองได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนำไปบดให้ละเอียดค่ะ สำหรับปลาขาวนาของเราก็ล้างทำความสะอาดดีแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำดีแล้วเราก็จะนำมาเทใส่ชามผสมไว้ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำปลาร้าค่ะ ปลาขาวนา ห้า กิโลกรัม เราจะใส่เกลือแกงลงไปประมาณ สอง ถ้วยแกงพูนๆกับอีกครึ่งถ้วยแกงนะคะ จากนั้นทำการนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ สำหรับเกลือที่ใช้แนะนำให้เป็นเกลือแกงหรือว่าเกลือสินเธาว์ ถ้าเป็นเกลือป่นไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะนำปลากับเกลือเนี่ยมาทำการนวดคลุกเคล้าเพื่อให้เกลือเนี่ยซึมเข้าไปในตัวปลา การใส่เกลือนะคะ เราสามารถใส่เยอะได้ค่ะ ถ้าใส่น้อยเกินไปจะทำให้ปลาของเราเน่านะคะ ถ้าใส่เกลือเยอะได้ยิ่งดีค่ะ ปลาของเราจะได้ไม่เน่านะคะ ทำการนวดคลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เกลือเนี่ยซึมเข้าไปในตัวปลานะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือลงไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวคั่วบดละเอียดลงไป สิบ ทัพพี สำหรับข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆจะนำไปบดให้ละเอียดแบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่ทั้งเม็ดเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าบดละเอียดแบบนี้ก็จะทำการนวดคลุกเคล้าเข้ากันดีกว่านะคะ ใส่ลงไปประมาณ สิบ ทัพพีค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาลงไป สอง ขวดค่ะ ขวดหนึ่งปริมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะคะ เราก็ใส่ลงไป สอง ขวดค่ะ การใส่น้ำปลาจะช่วยให้ปลาร้าของเรามีรสชาติดีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการนวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลานวดอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างซึมเข้าไปในตัวปลา และจะทำให้ปลาร้าของเราไม่เน่าไม่เสียค่ะ สำหรับปลาร้าของเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำปลาร้าไปใส่ในกระปุกที่เราเตรียมไว้ค่ะ จะใช้เป็นกระปุกแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่ปลาร้าลงไปที่กระปุกนะคะ เวลาใส่ไม่ต้องใส่เต็มค่ะ เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ หลังจากที่เราใช้เวลาหมักนานๆ ก็จะมีน้ำปลาร้าไหลออกมานะคะ ใส่เต็มแล้วเราก็จะปิดฝาให้สนิท หาถุงมาครอบไว้นะคะ นำหนังยางมามัดให้แน่นค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงมาไต่ตอม จากนั้นเราก็จะวางไว้อุณหภูมิห้องปกติ ใช้เวลาหมักประมาณ หนึ่ง ปีขึ้นไป พอครบ หนึ่ง ปีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำปลาร้าปลาขาวนาสูตรใส่ข้าวคั่ว รสชาติดีสีสวยกลิ่นหอมไม่เน่าไม่คาว สูตรนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ